ปู่เอ้ย คันเลขสิออกสี่ห้าลูกหลานฝันดีเด้อว่าซั้น เห็นซุมอ้ายซุมพี่ซุมน้องหลานนี่ล่ะ อยู่นั่งกินข้าวอยู่ หลานเลยไปกินนำเพิ่น กินข้าวกินกับต้มไก่พู้นเดะ
อ๋อ
แล้วกับต้มไก่ซดน้ำโก๊กโก๊กพู้นแหล้ว
ปาด
กินคักกินแหน่ บัดทีนี้
น้ำโกโก้
น้ำกินอยู่ในกระติกหมดแม่นบ่ บัดนี้อ้ายผู้ใหญ่หมู่ก็เลยไปเอาน้ำอยู่คลองมาให้กิน
คำเตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมเมื่อนี้มาเจอกันนะครับเช้าเช้าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมแล้วเวียกแล้วงานแล้วก็ มาเฮ็ดเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะครับล่าสุดแอดใหม่ ฝันแล้วนะครับผมฝันดีนะครับเพิ่นว่า เดี๋ยวรอดูน้ำกันว่าฝันดีแบบใดแล้วแอดใหม่สิเน้นตัวใดแบบจุกๆนะครับผมบนให้ออกบนให้ถูกที่เป็นตัวใดเดี๋ยวเราดูรอรับชมน้ำกันนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมรับชมอยู่ทางช่องนะครับผม อยู่ในช่องนะครับผมสิได้ละเอียดกว่านะครับถ้าโทรมาบางทีแอดก็จำบ่ได้หมดนะครับถ้าดูในคลิป นะครับดูในทางช่องนะครับหลายๆช่องที่มาทำคลิปนะครับจะได้ชัดเจน นะครับถ้าโทรมาบางทีแอดก็จำได้บ่หมดนะครับผมตัดให้ไม่ครบเน้นให้ไม่หมดนะครับผมเอากะรอ รุ่นน้ำกันนะครับผมสำหรับ แนวทางของแอดใหม่อ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ดีแอดใหม่ ได้ยินข่าวว่าฝันแล้วอ่ะขึ้นมาบนขึ้นมาบนขึ้นมา มาเร็วๆอ่ะ มาแล้วอ่ะสวัสดีครับ อ้าวไปขอปูเลย ปูโอเคปูปูไข่ก็ได้ปูไข่สุดยอดแล้วกับข้าวปั้นนะ เดี๋ยวไหมพ่อดูเด้อ ฝันบางได้ก่อน
มื้อคืนนี้เสี่ยงเลขสี่ห้า ก็เลยบอกปู่ ปู่เอ้ย คันเลขสิออกสี่ห้าลูกหลานฝันดีเด้อว่าซั้น บัดนี้หลานเลยไปอิหยังล่ะ ไปกับหมู่ ไปกับ
ไปใช่ก่อน
ไปกับหมู่ ไปบัดนี้ก็เลยไปซื้อ ไปซื้อน้ำซื้อแนวอยากแนวกินนี่ล่ะ หมู่มันก็สั่งก็สั่งเอาสั่งเอา สั่งคักสั่งแหน่ สั่งน้ำเดะ
อ่ะ
แล้วกินหมดแก้วหนึ่งแล้ว แล้วบ่อิ่มแล้วเลยมาสั่งอีกแก้วหนึ่ง นั่นล่ะบัดนี้หลังจากนั้นก็เลย อันนี้ฝันแล้วถัดไปแล้วแม่นบ่ก็เลยฝันว่า ไปอิหยังนี่ล่ะกับพี่กับน้องนี่ล่ะ บัดนี้ก็เลยไปลงลงไปอั่น ลงไปในน้ำ
อืม
ลงไปในน้ำก็ว่ายน้ำข้ามไป
อืม
ว่ายน้ำข้ามไปแล้วแล้วบัดทีนี้ อ้ายเพิ่นเลยถามว่า คืออั่น คือว่ายมาว่าซั้น
อ่า
ว่ายมาหลังจากนั้นล่ะก็เลยย่างเลยเลยบ่เลยบ่ว่ายน้ำข้ามกลับคืนมาเดะแล้วก็เลยย่างอ้อมอ้อมอ้อมไปบัดนี้เราเลยไปเห็นสะพานไม้สะพานไม้เก่าเก่า แล้วเลยย่างข้ามสะพานน้ำมา
อืม
หลังจากนั้นเราเลยมาเห็นอ้าย เห็นซุมอ้ายซุมพี่ซุมน้องหลานนี่ล่ะ อยู่นั่งกินข้าวอยู่ หลานเลยไปกินนำเพิ่น
อืม
กินข้าวกินกับต้มไก่พู้นเดะ
อ๋อ
หยอกกับต้มไก่ซดน้ำโกกโกกพู้นแหล้ว
ปา
กินคักกินแหน่บัดทีนี้
ด น้ำโกโก้
น้ำกินอยู่ในกระติกหมดแม่นบ่ บัดนี้อ้ายผู้ใหญ่หมู่ก็เลยไปเอาน้ำอยู่คลองมาให้กิน
อืมเดี๋ยวกินว่าน้ำในคลอง
จ้าบัดนี้ก็เลยแบบว่า เอาน้ำในคลองมากินเฮ็ดหยังหลานเลยว่าจั่งซี้
อืม
บ่ย้านอีปิงอั่นเข้าปากบ่เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
บัดนี้ล่ะเพิ่นเลยว่ามันบ่มีดอกน้ำอีปิงมันบ่แม่นน้ำคลองมันเป็นน้ำกินว่าซั้นเออคันบ่แม่นอั่นน้ำคลองก็พากันกินโลดให้อีปิงเต็มท้องเต็มปากซุมเจ้าโลดล่ะว่าจั่งซี้ล่ะ
อืมผู้อ้ายว่าบ่มีอีปิง
บอก จ้า
แต่มายันอีปิงเข้าปาก
แม่นเข้าปากซุมพี่ซุมน้องล่ะ
อืม
อีแม่ก็กินเดะ
กินหมดเลย
กินหมด
อ๋อแบบว่ากินหมดครอบครัวเลยตอนนี้
จ้า
กินอยู่ไสนี่
กินบางเทื่อนึงคือกินอยู่อยู่อยู่ทุ่งอยู่อยู่ทุ่งอยู่ทามไป
อ๋อกินอยู่ไร่อยู่นาไปจั่งซั้นอืม
จ้า แต่ละฝันละเสี่ยงเลขสี่ห้าน่ะเลยฝันจั่งซี้
ฝันว่าได้กิน
แม่น
อืมเสี่ยงเลขสี่ห้าฝันว่าได้อยู่ได้กิน
จ้า
ได้กินต้มไก่ซดน้ำโกโก้
แม่น
ป๊าด เอฟ ซี ก็สิว่าซดจั่งใดดังโกโก้ปานนั้นเนาะ ก็สิ
ได้ไปขนาดไปสั่งน้ำปั่นกินหมดแก้วหนึ่งแล้วยังไปสั่งเขาเจ้าอีกแก้วหนึ่งได้กินบ่อิ่ม
กินสองแก้วค่อยอิ่ม
จ้า
อืมกินแก้วที่สองค่อยอิ่ม ก็ถือว่าเสี่ยงแล้วก็ถือว่าฝันดีเมื่อคืนนี้แอดกาก็ฝันดีคือกันมื้อนี้ประชันหน้าใส่กันอีกนะครับผม
มื้อนี้หายกับฟันดิ
โอ้มาฝันดีโอ้ยฟังแหน่
จากที่ว่าตอนละ
แล้ว อ่าเดี๋ยวพ่อพูดก่อนนะ
เออ
เมื่อคืนนี่ แอดฝัน ฝันว่าบ่ฮู้ไปไสนะ ย่างขึ้นเทิงฟ้าพู้นเด้ แล้วก็แปลกหม้องใดก็คือ ตรงตีนเนี่ยขออนุญาตนะครับผมตรงตีนแอดเนี่ยมีคนถอดไข่ดาวให้สองสองสองใบ ถอดไข่ดาวนะสองแผ่นแบบเนี้ย เอามาห้องฟ้าตีน ย่างขึ้นเทิงฟ้า บ่ฮู้ว่าย่างขึ้นไปหยังปู้ย่างขึ้นไปสูงๆย่างขึ้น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 ไปเลย
อืม
งามงามเทิงๆนะ เนี่ย ก็คิดอยู่เอ้าเจ้าของคือย่างขึ้นไปได้นะครับแต่มองลงมาเบิ่งตีนเจ้าของเนี่ยมันเป็นไข่ดาวแผ่นใหญ่ๆน่ะไข่ดาวคล้ายๆว่าเราเหยียบไข่ดาวสองอันก็ย่างขึ้นไปเลยนี่ล่ะฝันจังซี่ล่ะแอดก็เลยคิดว่าเลขของแอดนี่น้ำห้าน้ำหกมันต้องขึ้นมันต้องเป็นห้าหกเจ็ดไปจังซี่เด้เพราะว่ามันขึ้นไปเด้แอดห้า
ใช่ไหม
คันขึ้นก็สิหกขึ้นไปอีกเป็นเจ็ดนี่มื้อนี้มื้อนี้แปลให้ที่เรียบร้อยแล้วแอดข้าวปั้นฝันว่าไงครับ
ที่ห้องยังมี
อ่ะ
เออเพิ่มไปแล้ว
อ่ะฝันละ
เออเขาบ้านฝันว่าเออหมาอีแปมมันบ่
ครับ
มันย่างได้แล้วไหม
เหร
ย่างได้แบบย่างจริงเลยนะ
อย่างจริงเลย
แล้วมันย่างขึ้นฟ้า
โว้คือย่างน้ำพ่อเท่านั้นอีแปมนี่บ่ธรรมดาอีนี่นี่พ่อไปไสนี่มันไปน้ำพ่อเมื่อสุหม่องเลยนี่อีนี่
แล้วแล้วเออกุ้งกุ้งเอ่อที่มันตายแล้วไหม
อ่า
มันก็ไปกัดอีแปมนะพ่อ
กุ้งตายกัดหมาเอ้ามาทีนี้กุ้งตายแล้วไปกัดหมา
ทำนี่บ่
นี่บ่
ไม่
นี่อีกเอาว่ามันก็เลยสิลืมฝัน
แล้วเขาไปย่างไปนะ
อ่ะ
เอาเป็นตัวน้อยลงน้อยลงแม่ย่างตามอีแปมนะ
อ๋ออันบ่
แม่น
อืมหน่อยลงหน่อยลงจบไป
จบแล้ว
โอ้กุ้งตายกัดหมาอีแปมนะครับกุ้งตายกัดหมาแอดกับใครอยู่มันฝืนแต่เก่าในแบกได้หามกันมันป่วยนะครับเพิ่นเพิ่นแท้งมันไปกินหยังเพิ่นแท้งแล้วเพิ่นก็เลยป่วยมาได้ยกได้หามกันประมาณจะเป็นเดือนเกือบเดือนซื้อยาซื้อหยังมาให้กินตอนนี้ก็กำลังดีขึ้น
อุ้ยหนู
กำลังย่างได้แอดไปไสมันสิไปนำตลอดเลยไปตัดคลิปอยู่หลังมันก็สิไปนอนเฝ้ายามคืนแอดไปไปหลังบ้านนี่มันก็สิไปนั่งเฝ้านอนเฝ้าไปเฮ็ดคลิปอยู่ในถ้ำมันก็ไปนอนเฝ้าเหมือนเหมือนกล้องวงจรปิดของแอดใหม่นี่ล่ะมันจะตาม <laughs> แอดไปตลอดที่เลยนะครับเอาบ่ได้ว่าบ่ว่ากูบ่ได้หัวนะครับเหมือนเหมือนแบบหน่วยสอดแนมนะครับหน่วยสอดแนมของแอดใหม่พุ่นเด้ตัวนี้ตั้งแต่ได้มาตั้งแต่อยู่นำ
ย่ามเป็นนายฉันแน่ไม่พอจะไปหาผู้สาวมันก็จะยากไป
ไปไปไส
ตั้งแต่เขาป่านซองตั้งแต่เขาป่านอยู่ในท้องไม่มาถึง
มา แม่นตั้งแต่เขาปั้นอยู่ในท้องมันหาหกปีแล้วมันเฒ่าแล้วนะครับแอดไปเสียหญ้าไปเสียหญ้าไปหยังอยู่นำบ้านนี่มันสิไปนอนเฝ้าเลยนอนเฝ้าเราเลยนะครับถือว่าถือว่านั่นอยู่ก็คอยรักษามันไปกำลังดี
จนมีวิลลิ่ง
ใครห้ามอีแปมที่สุดเลย
แม่นบ่อ๋อลืมเอาให้ตัวเลขให้เบิ่ง นั่นเว่าหลายแล้วแล้วไอ้นั่นคือปูมาบอกเนาะ
อันไหนจ้ะ
ไอ้ที่ว่าสี่หาปูมาห้องบอก
จ้าได้ยินปู่บอก
ข้าวปั้นปากกากับปลาสีเหลืองๆพ่อไปไหนอีกแล้ว
เดี๋ยวไปหาให้
ข้าวปั้นเอาไปเล่นอีกแล้วใช่ไหม อ๋อปูมาบอกก็คือสี่หา
จ้า
โอ้ เมื่อเช้านี้กับ เอฟ ซี มาจาก มาจากตลาดสินเจริญนะครับมาทำบุญกับปูนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมกับโมทนาเมื่อนี้ก็ขอให้ได้ขึ้น ร้อยเท่าพันเท่านะครับผม
นี่
ขอให้ได้ เป็นล้านนะครับผม
เลขเก้า
อืม อ๋อดันบอ
สมัครเลขเก้า แม่สมัครเลขเก้า
อ๋อมักเลขเก้าเอาแอดใหม่โชว์ให้
แม่สมัครเลขหนึ่ง
เอฟ ซี เบิ่งเนี่ยอันนี้ของน้องข้าวปั้นนะครับผม ต่อไปของแอดใหม่คือตัวเดิมใช่ไหมไม่เปลี่ยนใช่ไหม
อืม
บ่มีเปลี่ยนเลย
ของเดิม
ฟังดีๆนะครับเด้อกินข้าวน้ำพี่น้ำน้องนะครับผมพี่น้องอยู่ด้วยกันพี่น้องกินข้าวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา
กับคุณแม่ กับคุณแม่คุณยาย
ยังชุดเดิมนะครับผม
ระบายสีให้ สีมันแห้งหมดเลยพ่อ
สีมันหมดแล้วครับต้องไปซื้อสีใหม่แล้ว
ไม่ได้ซื้อสีใหม่แล้วพ่อ ซื้อ ซื้อของอันนี้ดีกว่าพ่อ ซื้อหมึกนะ ซื้อหมึกมาใส่ดีกว่า
อ่ะของแอดใหม่อ่ะเอาให้ เอฟ ซี ดูก่อนแอดใหม่เน้นเน้นตัวที่มีเครื่องหมายถูกนะครับหนักๆคือมีเครื่องหมายถูกนะครับผม
ของแอดกา
เอาให้ขีดให้อีกจักตัวนะ ขีดให้อีกจักตัวนะ
อ่า
ของแอดใหม่เอาตัวที่มีเครื่องหมายถูกนับยกขึ้นอีกจักหน่อยพอเห็นโอเคนะครับพรีเซนเตอร์นะครับผม ของแอดใหม่นะครับผมหกหนึ่งสี่ห้านะครับหนึ่งสี่ห้านะครับตัวรองหกสี่ห้า แอดกาซื้อตัวใดกะสิ นั่นอยู่เพราะว่าแอดแปลของแอดใหม่ว่าแอดใหม่กินข้าวกับ พี่กับน้องนะครับกินอยู่กับพี่กับน้องมันก็ต้องมีพี่กับน้องมา แต่เกี่ยวกับน้ำอยู่ดิน้ำน้ำนะครับผม พี่น้องตักน้ำมาให้แอดใหม่กินน้ำคลอง เอา งวดนี้ได้ลุ้นกันแน่นอนแล้ววันนี้นะครับประมาณตอนเย็นเดี๋ยวแอดจะบนปู่นะครับบนปู่ ให้ถูกซี่โตนะครับบนช่วยแอดใหม่เมื่อนี้ก็สิได้ขอโตบายๆนี่ก็สิได้ไปเบิ่ง ของมาเฮ็ดจัดสวนให้ปู่น้ำท่วมปู่สิยกพื้น เริ่มแรกว่าสิยกพื้นปูนบ่ได้แล้วเพราะว่ารถปูนเขาบ่ได้จักเที่ยแอดก็เลยว่าจะ ยกพื้นแล้วก็เฮ็ดเป็นไม้ ไม้เทียม นะครับ เป็นไม้เทียมต่อไปของแอดครับผม เป็นไม้เทียมนะครับ ยกขึ้นอีกประมาณสักยี่สิบเส้นนะครับให้สูงกว่าพื้นถนนนะครับผมยกขึ้นอีก นะครับจัดเองนะครับผม จัดเองเลยนะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยู่บ้านใกล้บ้านไกลก็ ก็มามาจับบายซอยก็ได้ครับผมคันบ่มีเวียกมีงานนะครับผมมากินข้าวซุ่มกันนะครับ กินข้าวด้วยกันนะครับคันว่ากินข้าวซุ่มกันนี่ เอฟ ซี ทางภาคกลางสิบ่รู้อีหยังซุ่มๆเป็นยาหักไม้เพิ่นว่า นะครับคำว่ากินข้าวซุ่มกันภาษาอีสานนี่คือกินด้วยกันกินหลายๆคนด้วยกันนะครับมันค่อยแซ่บเพิ่นว่า เอ้า เมื่อคืนแอดฝันว่าแอดขึ้นไปด้านบนขึ้นไปแบบอย่างครับเลยมีแต่ขึ้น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 เป็นเป็นธาตุเป็นธาตุขึ้นไปเลยเนี่ย แอดก็เลยขึ้นมาห้าหกเจ็ด ครับห้าหกเจ็ดบ่ต้องบ่ต้องแปลหลายนะครับเอาห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดห้าหก ห้าเจ็ดประมาณนี้แหละของแอดนะอันนี้ของแอดก้า นะครับของแอดก้าจะไม่ถึงสองทุ่มเพราะว่าทุ่มครึ่งแอดจีจัดการ เอา ทีมเลยบ่ให้ออกปิดไว้ ของแอดใหม่ออกเสร็จของแอดค่อยไปลุยต่อนะครับ สองทุ่มครึ่งจะไม่ให้ออกนะครับตั้งแต่บอกว่านี่สองทุ่มครึ่งของแอดบ่ทันได้ออกแค่เคลียร์เพราะว่า ปิดไว้บ่ให้ออกสองทุ่มครึ่งบ่ให้ไปแข่งกับแอดใหม่นะครับแข่งสู่บ่ได้บารมีเพิ่นหลายกว่านะครับ
บารมีเขาก็หน่อยคือกันแล้ว
นะครับวาจาแอดอาจจะศักดิ์สิทธิ์แต่แอดใหม่บารมีเพิ่นหลายบารมีเพิ่นแรงนะครับตอนนี้
บารมี
มียังบอกว่าเอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ จะสนับสนุนทางช่องก็สนับสนุนได้ที่ด้านล่างเลยนะครับสนับสนุนทางช่อง
ด้านล่างคลิปนี้เหรอ
ก้าพารวยนะครับผมเอา
ว่า ว่าด้านล่างคลิปนี้เหรอ
ว่าวมวนถือกอกถือกใจนะครับผม
ครับ
นะครับผมชอบนะครับผมฟังแล้วเออ อยากจะสนับสนุนนะครับก็สนับสนุนได้ที่ ด้านล่างเลยนะครับผมชื่อนะครับ
ด้านล่างคลิปนี้
มีมีแค่ชื่อเดียวนะครับมีแค่ชื่อเดียวชื่อวิรศักดิ์วิบุญคุณนะครับมีชื่อเดียว เท่านั้นนะครับชื่ออื่นไม่ใช่นะครับถ้าเป็นถ้าเข้าไปแล้วมีเป็นชื่อ วิรศักดิ์วิบุญคุณนะครับคือของแท้นะครับสนับสนุน
ถ้าไม่ใช่วิบุญคืนนี้
ทางช่องก้าพารวยได้ นะครับผม
ถ้าเป็นของความใช่ไหม
ใช่เป็นของปลอมอาสำหรับคลิปนี้ขอฝากไปเพียงเท่านี้ครับขอให้ เอฟ ซี โชคดีขอให้ เอฟ ซี ได้สี่ตัวสามตัวสองตัวขอให้ได้หมด นะครับผมได้หมดทุกคนนะครับขอให้ปู่บันดาลโชคลาภให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง เอฟ ซี สายบุญ ช่องก้าพารวยแล้วก็หลายๆช่องที่เห็นแอดก้ากับแอดใหม่หรือว่าเห็นแอดก้านะครับก็ขอให้โชคดีขอให้เปิดดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์นะครับได้กันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้า
เจอกันที่ไหนสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
<chuckles>